มาอีกไหมรอบนี้เนี่ยฮะ เล็งก็เล็งแล้วก็ว่ายแล้วก็โอ้อย่ามาว่ายว่ายกับเราโอ้โหที่เดิมนะเวลาเดิม
ไม่ทันขาดคำ
ที่เดิมเวลาเดิมเลยนะมึงไม่นัดกูเลยล่ะ
สงสัยอยากให้โผล่
มาผิดที่นี่หว่า ต้องไปข้างบน เฮ้ย เดี๋ยวเซฟก่อน <laughs> เล็งสองรอบนี้ไม่แน่ใจเฮ้ย ไม่มาก็ดีแล้ว นี่ไง ไฟ is o
เนี่ย
ดับไฟ
โอ้โห
แล้วเราก็จะได้ ร้อนเกินโอ้โหร้อนเกินไปอีก โอ้ย
เอาไหม
เอาตรงๆก็ตัวเราจะสำออยไปทำไมวะเนี่ยฮะจับไปก็ดีโอ้ให้มันจบขนาดโอ้โห มา โอ้ยรอด
เนี่ยไม่ทัน
ทันต้องทันไม่ทันไม่ได้มาออก
โอ้
แตก แผ่วตั้งปฏิญาณได้ไว้เลยว่า ถ้ามาอีกนะ บอกเลยว่าแกจะได้ไปนอนโรงพยาบาล <laughs> ฉันวันนั้นกับแกเลยว่าแกจะได้นอนโรงพยาบาลอย่างแน่นอน ห้องคนรับใช้โอเค ห้องคนรับใช้จะต้องมี something ดูสิ เราได้ถุงจับความร้อน
ถุงจับความร้อน
<laughs> ถุงมือจับความร้อนถุงมือจับสิ่งของที่มีความร้อนสูงโอ้โห description ได้ลิเกมาก โอเค แล้วเราก็ขึ้นไปข้างบน รู้แจ้งถึงจริง แล้วเราก็จะไปเอาของยังไงเล่า ใช่หรือ
จากไฟร้อนแรง
ใช่เดี๋ยวอันนึง
จากความสนุกสงสัยร้อนแรง
อันนี้อ้าวไม่ใช่ปิดห้อง น่าจะเป็นข้างบนนี้ใช่แล้ว
น่า
น่าเห็นไหม เราจีเนียส <laughs> โอ้โห
เมื่อกี้ได้อะไร
แล้วได้ถุงมือความร้อนสูง something อะไรนี่แหละ <laughs> definition ได้ เฮ้ยเจ้า <laughs> นี่มันชอบมานี่อยู่แล้วปิดไฟแม่ม ฮะบิงโก ตอนนี้แหละ ได้กุญแจห้องทดลอง โอ้ได้มาสักทีเราก็จะกลับไปตรงห้องทดลองนั่นกันนะฮะ แต่ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเอาถังน้ำด้วยเพราะว่าเราจะได้ไปลดดับน้ำไฟร้อนแรงอะไรนั่นน่ะ ไม่โผล่มาละดีแล้วอย่าโผล่มาเลยขอร้องละ เดี๋ยวนะท่านี้ข้างล่าง เดินตรงไปตรงนี้ก็น่าจะเป็นห้องน้ำ ซึ่งขอปิดไฟไว้ก่อน
เช็คที่
ฮะ
เช็คแผนที่เดี๋ยวมันไปไหนห้องทดลอง
ห้องทดลองก็
เติมน้ำเลย
วัดก๊อกนะอ้าวอ๋ออย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เอง เล่นกับเราอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> มาเล่นกับเราอย่างนี้เพราะฉะนั้นป่ะ ไหนๆก็ไหนๆละไปเลยดีกว่าตอนนี้จะ40 นาทีแล้วเนี่ย <laughs> เดินงมหาของ งึกงักงึกงัก เดี๋ยวเซฟก่อนเลย เดี๋ยวไม่ใช่โผล่มาข้างไม่ใช่โผล่มาข้างหน้าแล้วก็ว่ายว่ายตายนะครับ
กูโซ
โอเคห้องทดลองตรงนี้นะฮะ ได้เรียบร้อยห้องโอ้โห อันนี้ท่านนิโกะได้มาเทน้ำแดงไว้แถวนี้หรือเปล่าเนี่ย
ผมบ้าผมกินแต่น้ำเขียว
อ๋อน้ำแดงน้ำเขียว โอ้ยทำไมมันเละ
ประเทศก็กินแต่บูบอย
เฮลบอยไม่รู้สิครับน่าจะ วัด ได้กุญแจอะไรวะได้กุญแจอะไร กุญแจห้องเก็บของ2โอ้เยี่ยมไปเลย ใยแมงมุม แน่นหนา ไม้ได้ใช้ <laughs> โอ้โห คนบ้าอะไรว่าเอา <laughs> นี่มา เอาไม้ตีใยแมงมุม
น้ำส่งเก็บแก๊ส
ปิดไฟก่อนเลย
เดี๋ยวนี้เขามี เดี๋ยวนี้มีใครใช้ไม้กวาดอย่างได้ ตู้แบบว่าอ๋อ
ลบ โอ้ โอ้
โวย โวย อ่ะไม่
โอ้ยแพ้ว อยากจะไหว้กับเราก็ไม่บอกกัน โอ้โห ขาวเสร็จอีดำต่อเลยนะ
นั่นแหละผมไป
โอ้ ขาวเสร็จดำตามมา อยากกันนัดกันมาไม่นัดกูด้วยเลยล่ะ
Power Ranger
ไม่นัดแดงเขียวเหลืองมาเลยโอ้โห โอ้ my god มาทั้งขาวทั้งดำ บ้าปะเนี่ย เซ็งเก่งจริงชีวิต
ต้องเตรียม
ว้าย
เรียบร้อย โดนจนได้ครับใต้โต๊ะก็ไม่รอด
ต้องการอะไรจากกูเนี่ย เซ็งจริงๆ เราได้อะไรเนาะกุญแจห้องเก็บของ2ใช่ไหมเออ
อืม
โอ้โหขาวเสร็จตามดำตามมาดำไปเสร็จขาวมาต่อโอ้โห ให้มันได้อย่างงี้สิเออพวก อีแพลเรนเจอร์ อ่าฮะ ได้รับกรรไกร เอากรรไกรมาทำอะไรวะเนี่ย ใยแมงมุมแน่นหนาอีกแล้ว กระดาษอัลเบิร์ต กระดาษของคุณอัลเบิร์ตฉบับที่5นะคิดว่า อ้าวไม่ใช่นี่อันนี้เราอ่านแล้ว น่าจะเป็นกระดาษชิ้นที่6ผมรับเอาสิ่งนั้นเข้ามาเลี้ยงในบ้าน คอยเลี้ยงดูให้ความรักกับเธอเหมือนกับลูกสาวของผม อัลเบิร์ตเอ้ย นั่นไม่ใช่ลูกสาวมึง มันคือ อีแพรวกลับชาติมาเกิด
ว่าเขาบ่อย
กูขอโทษอีแพรวกูขอโทษ กูขอโทษได้ไหม ฮะ เฮ้ย ตอนนี้ผมสิ้นหวังมากเลยตอนนี้ผมอยากจะร้องไห้แล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเช็คของดิ
เขาแค่
อ้าว
ใส่ไปลงนะ
นี่ไงกรรไกร ไม่มีอะไรพิเศษ ดอกทิวลิป
ไม่มีอะไร
ดอกทิวลิป มันสามารถตัดได้ ดอกทิวลิป ดอกทิวลิปตัด ดอกทิวลิป ตัด ไม่มีส้นตีนให้ผมเลย <laughs> ตัดทำไมวะเนี่ย ดอกทิวลิปอ่ะตัดไม่มีอะไรดอกทิวลิปตัดไม่มีอะไรตัดไปเรื่อยๆเผื่อจะมีของดี บิงโก วัด มีกระดาษอยู่ข้างในด้วย ห้องที่เต็มไปด้วยสีล้นวัดอ๋อห้องที่เต็มไปด้วยสีสัน
ช่วยอะไรได้วะเนี่ย
<laughs> นั่นน่ะสิมันช่วยอะไรได้ ห้องที่มีสีสันใช่ห้องเฮลบอยนั่นปะวะ
มันต้อง N 1 2 3อ่ะมันต้องติดอยู่ข้างทางไอ้ปุ่มกดไม่ได้เป็น
เออเฮียผมว่า
จอรถติดด้วยนะไม่เซ็นเซอร์
<laughs> เออนั่นน่ะสิ อ่ะไป ห้องที่มีสีสัน อ๋ออันนี้อะไรเนี่ยเราไม่เคยเห็นก่อน ขึ้นซ้ายซ้ายลงขึ้นขวาล่าง
นึกตามมันนึกตามมัน
อ๋อ
นึกตามมัน
เดี๋ยวพี่ช่วยนับให้ผมนะมี7
ที่จะรับเลข
7บน3 7 3 5 2อ่ะ
จดแล้วเดี๋ยวผมเปิดนี่เลย
ได้
คิดไม่ออกเลยเดี๋ยวแค่มาบวก
บิงโก ได้รับถังน้ำอ๋อ
มาทำไม
<laughs> เอามาลดน้ำนี่ไง น้ำตรงนี้อ่ะน้ำตรงนี้ โอเคเลย
มีน้ำด้วยเหรอ
ใช่มีน้ำให้เราจัดการอีกแล้วซึ่งเราก็ต้องไปตรงนั้น โอ้ ทรมานเหลือเกิน ผมมีอะไรสงสัยนะผมมีอะไรสงสัยคือ ข้างนอกฝนตกใช่ไหม
เออ
ทำไมเราไม่เอาถังน้ำมาตักน้ำฝนเลยวะ
ฝนมันไม่ทันใจอ่ะ
อ๋อ <laughs> โอเคโอเค
กดมาเผื่อไม่ลง
ก็เลยต้องไปห้องน้ำเพื่อตักน้ำสินะเออมีเหตุผลของมันดีว่ะ
เดินเข้าไปข้างในกดน้ำเร็วอ่ะ
เออ โอ้โหย อุ้ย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  เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบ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  ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นลุ้นลุ้น ดูสิมึงจะตามกูได้สักกี่น้ำมามึงจะตามกูได้สักกี่น้ำเชียว
เออ
ปิดไฟ
มันเสกมันเร็วเกินเหมือนเอาเนี่ยถ้าวิ่งเข้าห้อง เฮ้ยอันนี้มัน
โอ้โห โอ้โห
เกิดมาอยู่ใกล้ได้
โอ้โหมึงอีกแล้วเหรอ
เอ้าแล้วเดินมาติดของ
เดินติดขอบได้ไงวะเนี่ย โอ้โหรอบนี้ไม่เลงเลงโอ้โห โอ้ย ดำสองขาวหนึ่ง มึงไม่มายกแก๊งกันเลยเหรอจังหวะเนี้ยฮะ
เดี๋ยวซิดเห็นรอบนึง
อะไรนะพี่
ไอ้ที่ซิดคำมารอบนึง
เออเท เรียบร้อยคราวนี้ก็ให้ไปห้องไฟร้อนแรงกันนะฮะ ไปที่ห้องไฟร้อนแรง โอ้โห มา ออกกำลังกายกันหน่อยเร็ว โอ้ย
ขอบ
<laughs> มึงดักเก่งจังวะ แพลว ถามหน่อยเหอะกูทำอะไรให้มึงเนี่ยกูไปทำอะไรให้มึงถามหน่อยเหอะ เนี่ยเราเพิ่งจะ EP ที่2เองนะแพลวแพลวแพลวจะมาไอ้นี่กับเราไม่ได้นะแพลว เรารู้ว่าแพลวโกรธเราอ่ะ
จะทำอะไรก็ได้
<laughs> แต่ขอเถอะแพลวขอให้พี่เสร็จงานนี้ก่อนเถอะแพลว แล้วพี่สัญญาพี่อ้าว อย่าบอกนะว่ากูต้องไปเอา ถุงมือร้อนแรงอีกเนี่ย กูตายแล้ว โอ้ย อย่ามาตื่นตาตื่นใจนะ <laughs> พี่ไม่เอานะน้องน้องแพลว เฮ้ย ยังไม่มี รอดไปรอดไป ชิบ ชิบปันชิบไม่มีโอเค
ที่เรามีชีวิตอยู่เป็น10 ปี
ทางสว่าง เราต้องไปทางสว่าง ทางสว่างโอเค <laughs>
เออนั้นมันฉันต้องถึงรอบิกแกรอบิก
ได้รับ สิ่งของไม้กอล์ฟดูเหมือนจะเอาไปใช้ เขี่ยกุญแจได้
นี่มึงเอาไม้กอล์ฟไปกุญแจนะ
<laughs> เอาไม้กอล์ฟเอาไว้ไม้กอล์ฟที่เอาไว้ตีลูกกอล์ฟคือเอาสำหรับเกมนี้คือเอาไว้เขี่ยกุญแจสินะโอเค เขี่ยก็เขี่ยเอาไป
มันเพราะมันยาวขนาดนั้นเลย
<laughs> นั่นแหละสงสัย <laughs> กุญแจลูกกง อ่ะฮะโอเค
โดนแน่ เอาไปโดนแน่
อุ้ย อุ้ยเกล็ดแก้ว เอาอะไรมาให้เนี่ยผ้าเช็ดหน้าอ๋อ ก็ผ้าเช็ดหน้าเช็ดนี่เรียบร้อย
เพื่อ
2419 2419เสร็จสับทุกอย่างในห้องนี้น้ำมันไฟแช็กโอ้โห นี่
น้ำมันไฟชาร์จบน
เดี๋ยวนะที่เราเสี่ยงตายกันมาเนี่ยเจออีแพลไม่รู้นักกี่ครั้งเกิดกี่ครั้งเพื่อ น้ำมันไฟแช็กเนี่ยนะ
คุณต้องไปเผาอะไร
ถ้าไปเผาอ๋อรู้ละรู้ละรู้ละเอาไปเผาอะไรรู้ละ
ประเด็น เฮ้ยไม่ใช่
เราค้นพบสมการแห่งชัยชนะเรียบร้อย <laughs> มาสี่แพลว
บอกได้ผมได้เลยเผาได้
เฮ้ยยัง เฮ้ย ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่ว่าจะมาเมื่อไหร่จะอันนายังไม่มาดีแล้วไม่มาละดีแล้ว อย่ามาเลยขอร้องละ เอาใยมุมใช้ไม้ตี
ทำไมกี่ไม้มันใช้ได้ตั้งหลายรอบ
ปื๊บ อ่าฮะ What is this
แล้ว
What
ไปจุดไฟได้เลยเหรอ
กล้องวิดีโอ กล้องวิดีโอ กล้องวิดีโอที่ชนะเทพติดตัวตลอดเวลา อุ้ย
อะไรโอ้โหนี่แบบ HD มากเลยอะ
<laughs> อุ้ย
กล้องใช้ AI วาดด้วย
<laughs> HD 4K ยังอาย
ผมไม่หมายถึง AI เป็นโปรแกรมนะหมายถึง AI โปรแกรมวาดรูป มาเป็นเวกเตอร์เลย
เออ
เออ
ไม่มีอะไรแล้วล่ะ ห้องนี้คงไม่มีอะไรละ จิ๊บปันตื้อยาไม่มีอะไรหรอก <laughs> เราไปห้องไหนต่อวะเนี่ย เดี๋ยวดูซิ
มันให้กล้อง
ไฟแช็กกล้องวิดีโอ กล้องวิดีโอ ก็คงจะต้องกลับไปที่ฮ่องกงอีกรอบนึง
ฮ่องกงไปที่ฮ่องกงเลยเหรอ
ใช่ใช่
ไกลไปป่ะ
ก็ไกลอยู่นะ เออ
พอแล้วมั้ง ไปฮ่องกงเลยเหรอ
<laughs> ใช่ใช่ฮ่องกงมันไกลอ่ะเออ
แต่ฮ่องกงเป็นเกาะอยู่นี่ไม่เหรอต้องบินไป
เดี๋ยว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 คนละห้องแล้วพี่ <laughs> ต้องห้องนี้สิ เออ เนี่ยดูเนี่ย
ต้องดูจะทำไหนวะ
สิ่งของเนี่ยกล้องวิดีโอมันบอกไว้ว่าฮ่องกง ก็มีแค่ฮ่องกงห้องนี้ห้องเดียว
หรือห้องเปล่า
มีข้อความอยู่ตรงผนัง ดันรูป ปั้นในสวนหลังบ้านไปทางขวา อ๋อ that thing that statue <laughs> ไอ้รูปปั้นเสียงเคงนั่นเอง เฮ้ย จะอยู่รอดจนถึงวันนี้ไหม ตึดึงตึดึงตึดึงตึดึตึดึตึดึไม่มี โอเค ดีมาก เออ เนี่ย ช่วงนี้มันไม่โผล่มาเลยว่ะไอแพลวเออ สงสัยมันน่าจะสงสารเราแล้วล่ะพี่ แบบว่าเราหลอกมันมากไปไง ไม่ต้องโผล่มาละดีแล้วมึง
สภาพเอโร่
<laughs> สักพักมาเป็นเทนราว <laughs> ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาไม่หยุดไม่หย่อน โอเค
เล่น
ตึดึงตึดึงตึดึงตึดึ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 วุบไม่มีโอเค ดีมาก
หน้าโหลดเดทเริ่มมาเล่นเล่นมั่ว เล่นเลยแต่ผมเล่นเล่นเลยไม่เป็นหรอก เมื่อก่อนเล่นได้แต่นี้เล่นไม่ได้
ตึด ตึดตึดตึดโว้ไม่มี โอเค เฮ้ยเวลาแห่งความจริงกำลังมาถึง อ้าว มาผิดห้องหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออ ลงไปข้างล่างถูกแล้ว ลงไปข้างล่างถูกแล้ว ตึ๊ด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 ตึงตึงตึดึงดึง
ก็มันเก็บ
แจ็คพอตนั่นไง ประตู <coughs> เซฟก่อนเลย เข้าไปซะ
โอ้โหเนี่ย เลื่อน
โอ้
จะต้องดันใช่ไหม
ใช่
จริงด้วย
ต้องดัน เอาไหม ต้องตรงนี้เหรอ ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็น่าจะเป็นตรง ไอ้ม้าดำมาทางนี้เลย มาตรงนี้ได้ไงเรา อันนี้ก็มาตรงนี้เหมือนกัน เอ้า What What ได้เฉย เอ้า แค่นี้เหรอ โอ้โห ท่านนิโกะยังอยู่ไหมเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหลท่าน ชิบหายละ <laughs> กูรู้ขาดการติดต่อ ไม่ เราต้องเผชิญโลกคนเดียวสินะ ได้เลย โอ้โห เพื่อนเรา มาแขวนคอตายกันหมดเลย ฉันจะทำบุญให้พวกนายนะ ถ้าฉันรอดกลับไปได้ พวกนายไม่ต้องห่วง
เฮ้ยนี่หลุดมาถึงไหนนี่หลุดมาถึงไหนแล้วนะ
ฮะ เราไม่รู้ดิเรามาอยู่
นี่หลุด
เราเหมือนผมอยู่อีวาเกเลียนเลยตอนเนี้ย <laughs> ไม่รู้ดิเห็นคนเต็มเลยอะ
เกี่ยวอะไรอีกวาวนะ
คนผูกคอตายเต็มเลยอะ
นี่เข้ากลางเราไปแล้วหลุดไปแค่4 ครั้ง
โอ้โห ดูสิพี่ เราหลุดมาอยู่อวกาศว่ะ
นึกถึงยูเมนิกิใช่ไหม
เออ
แต่ยูเมนิกิมันประหลาด
โอเค กระดาษเอาเบิร์ดอีกแล้ว เดี๋ยวไว้อ่านก่อนจบแล้วกันนะ โอ้ ข้างนอก
เปิดไม่ได้
ข้างนอกมี something ฮะ การดา นายโอเคนะเพื่อน ฉันเห็นมณีกับเกศแก้วอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมพวกเธอทำแบบนั้นน่ะ เสียงโอ้โห ทำไมบ่นลิเกจังเลยอ่ะ นายรู้ใช่ไหมกันดา กันดา กันดา <laughs> โอ้ย โอ้โห โอ้ บะนี่มันอะไรกันน่ะ สมนปักกันน่ะ เคยก็ได้ปลุกฉันให้ตื่นที่เธอ โอ้
นายเป็น เกย์ ใช่ครับ
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว What the เชี่ยมีอีกอันเหรอเนี่ย โอ้โห อย่าบอกนะ โอ้ยคฤหาสน์2พระเจ้า God
ตอน
please <laughs> end my suffering God โอ้โห ดังนั้นเราขอจบ part 2ไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย แล้วก็ขอบคุณท่านนิโกะนะที่มาช่วยเรานะครับ ถ้าไม่มีท่านนิโกะก็คงไม่ถึงตรงนี้
อะไรวะ
<laughs>
ที่ผมไปแจกรายการตอนไหนไม่รู้
เอาอะไร เอาไม่รู้หรอว่าอ่านรายการอยู่
อ้าวไม่รู้ดิ
เอาเหรอขอโทษเอามันสวยน่าจะบอกไว้ก่อนหน้านี้เนาะ